สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ฝรั่งบ้านสวนมาเที่ยวทะเลค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งทานอาหาร กันอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณสามีกำลังอร่อยค่ะ สวัสดี
ตับไทย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ว้าว สวัสดี
ตับไทย ลืมนะ
อ๋อปลาเอ้ยกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
ตัวกุ้ง
ใช่ค่ะ กุ้ง
กุ้งใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนี่ค่ะ เราทานกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ฝรั่งบ้านสวนอยู่ง่าย ๆ อยู่แบบ บ้านๆทานง่าย ๆ นี่ค่ะ มาเที่ยวก็ ทานง่ายเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรามีโต๊ะ มีเก้าอี้นั่งติดตัวมาด้วยค่ะ เราไปตรงไหนเราก็ได้นั่งตลอด อร่อยไหมคะ จิ้มน้ำจิ้มด้วย จิ้มซีฟู้ดด้วย
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อร่อยครับ
ที่นี่ที่ไหนคะ explain ที่ไหนคะ
ที่ปราณบุรีตลาดครับ
อ๋อ ที่ ปราณบุรี เมื่อวานไปเที่ยวที่ไหนคะเมื่อวาน
ที่หัวหินครับ
เมื่อวานเราไปที่หัวหินมา
เราทาน พิซซ่าที่หัวหิน
เมื่อวานเราไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ไปทานพิซซ่า
วันนี้ที่นี่
ที่หัวหิน
ตลาด
วันนี้เรามาที่ ตลาด ชายหาดปราณบุรีค่ะ อ่าฮะ ชายหาดปราณบุรีใช่ไหมคะ
มากิน
โอเค <laughs> โอเคค่ะ enjoy ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่อร่อย
นี่ค่ะ ตลาดเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ เนี่ยค่ะ ทะเลสวยงามมากค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ครับ คุณสามีคะวันที่3
วันที่3
เดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะมอนามูเชิญ
วันนี้เรามาที่ ปราณบุรีดำเขื่อนปราณบุรี
อ๋อ เรามาเที่ยวจังหวัดปราณบุรี
ที่
อ่าฮะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ๋อ ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
โอเค ฝรั่งเก่งกว่าคุณภรรยาอีก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็วิวสวยงามค่ะ เป็นภูเขาค่ะ โอ้ ปราณบุรีก็สวยเหมือนกันเนาะ ปกติเราไปเที่ยวเขื่อนภูมิพล ที่กาญจนบุรี แล้วก็อุบลอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราได้มาเที่ยวเขื่อนปราณบุรีด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ น้ำสวยค่ะ มีเกาะด้วยค่ะ นี่เกาะเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะเกาะ เนี่ยค่ะเกาะเล็กๆแล้วก็มีเรือ นี่ค่ะมีเรือหาปลามั้งคะ แต่แดดร้อนมากๆค่ะวันนี้ และตรงนี้เขาก็จะเป็น ที่นี่เขาจะปลูกสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะสับปะรดเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสับปะรดแล้วก็จะเป็นต้น มะพร้าวเยอะมากกับต้นปาล์มที่นี่เขาจะปลูกปาล์มค่ะ นี่ค่ะ เราก็พูดได้เท่าที่เรามองเห็นกับตานะคะ แต่ด้วย ความเป็นอยู่ของเกษตรกรทางนี้เราไม่ทราบว่าเขา อาชีพหลักๆคืออะไรบ้างแต่เท่าที่เราเห็นก็มีต้นสับปะรดค่ะ แล้วก็ต้นปาล์มแล้วก็ต้นมะพร้าวค่ะ โอเคค่ะสวยงามค่ะ นี่ค่ะ โอเค mon amour bye bye บ้านสวนนี่เที่ยวทุกที่
บ๊าย บาย
bye bye สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีครับ
Enjoy your trip นะ
ครับ
โอเคสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้เราก็มาตรงมุมนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งมุมช่วงกลางๆนะคะ นี่ค่ะ คุณสามีอยู่ตรงนี้ ช่วงกลางๆเขื่อนค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ช่วงกลางเขื่อนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ เครื่องที่จะ บำบัดหรือเปล่าค่ะแล้วก็เนี่ยปล่อยน้ำลงไปตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยธรรมชาติสุดยอดค่ะสวยงาม แต่ร้อนมากค่ะวันนี้ เรามาช่วงเที่ยงอะค่ะมันก็ร้อนจริงๆคุณสามีฝรั่งถ่ายรูปอยู่ มองเห็นไหมคะโมนามู คุณฝรั่งมองเห็นไหมคะคุณสามีมองเห็นไหม
เห็นครับ
โอเคมันร้อนมากไง
ร้อน
ร้อนมาก
วันนี้ร้อน
โอ้แดดแรงเนี่ยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ เห็นไหมคะโอ้ ว้าวลึกอยู่ นี่ค่ะ ว้าวเวลาน้ำล้นน้ำเต็มน่าจะปล่อยน้ำตรงนี้แหละลงไป เวลาชาวบ้านไม่มีน้ำว้าว อุ้ยสวยค่ะ โอเคอยู่ มนามูมา ที่นู่นมันเป็น electric dangerous don't go โอเค bye bye สวัสดีครับ bye bye สวัสดีค่ะ
บาย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขับรถเที่ยวต่อ โอเค bye bye ครับ นี่ค่ะ เราขึ้นมาถึงบนนี้ค่ะ สูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นน้ำแล้วก็มองเห็นภูเขา นี่ค่ะ ที่นี่คือเขื่อนน้ำล้นนะคะ เนี่ยค่ะ คุณสามีขึ้นรถไปแล้วค่ะ เราก็ขึ้นมาตามป้ายเนาะว่าเขื่อนน้ำล้น ค่ะ สวยงามค่ะ สวยแบบธรรมชาตินะคะ เราก็มากับธรรมชาติเนาะ ไปที่ไหนก็สุดยอดค่ะ ลุยเต็มๆ ฝนจะตกแดดจะออกบ้านสวนทรงรักลุยได้ตลอด แดดก็ร้อนเลยค่ะ เที่ยงเป๊ะเลยตอนนี้ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงคือฝรั่งบ้านสวนหนีไม่พ้นสวนใช่ไหมคะ หนีไม่พ้นสวน เรามาถึงที่นี่ค่ะ บ้านสวนสวนที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็นู่นนะคะเขื่อน
เขื่อนปราณบุรี
ปราณบุรีก็อยู่ทางนู้นนะคะ น่าจะมองเห็นเนาะ โอเคค่ะโมนามูไหนอยู่ไหนล่ะ โชว์อยู่ด้วย
อยู่นี่ครับ
ตรงนี้เป็นสวนกล้วยนะคะ ที่นี่สวยงามมากค่ะ
ต้นมะละกอ
แล้วก็มีสวนมะละกอแขกนวลคุณป้าบอกว่าแขกนวลค่ะ สวยงามมากค่ะ สุดยอดค่ะนี่ค่ะแขกนวล
ที่ นี่ต้นมะม่วง
อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ
ทุเรียน
นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายใหม่นะคะ ตอนนี้ถ่ายกับ คุณสามีเซลฟี่ก่อน โอเค bye bye ก่อนนะลิง bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าเอ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มะละกอแขกนวลค่ะ คุณป้าบอกว่าพันธุ์ดำเนินสะดวกค่ะ นี่ค่ะ เรามาเที่ยวเขื่อน ปราณบุรีแต่เราได้เจอ สวนเกษตรที่แบบสวยงามมากนี่ค่ะ คุณสามีกำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ นี่ค่ะมะละกอ หูงามมากเลยค่ะนี่ ออกลูกตั้งแต่โคนเลยค่ะ อุ้ยดกมากอะ แขกนวล ว้าว นี่ค่ะ โอ้โหมะละกอสุดยอดมาก นี่ค่ะ ต้นเขาอ้วนมากเลย ดกมากเลยโอ้โหห่างประมาณ เจ้าของอยู่ไหนเอ่ยคุณป้าอยู่ไหนคะหนูมองไม่เห็นคุณป้าเลย คุณป้าทำอะไรอยู่คะ แล้วก็มีการแซมต้นทุเรียนด้วยค่ะ โอ้สุดยอดฝีมือ นี่ค่ะต้นทุเรียนค่ะ แซมต้นทุเรียนแบบนี้เลยโอ้โหดูมะละกอสิ อะไรจะอ้วน อ้วนขนาดนี้เลยอะ ว้าวสวยมาก คุณป้าปลูกกี่เดือนแล้วคะประมาณนี้ค่ะ อ๋อ6 เดือนเหรอคะ อ๋อแล้วต้นทุเรียนล่ะคะ อ๋อ6 เดือนเหมือนกัน อันนี้ทุเรียนจันทร์หรือเปล่าคะ อ๋อ ทุเรียนจันทบุรี เป็นหมอนทองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ว้าว ไหน เดินไปชมคุณป้าหน่อยสิ คุณป้าตรงนี้กี่ไร่อะคะ
ประมาณ 30 ไร่นะ
30 ไร่ โอ้ อยู่ติดเขื่อนเนี่ยนะ ที่เราเองเลยอะโอ้สุดยอด ว้าว แล้วต้นทุเรียนนี้เขามาปลูกให้เราหรือว่ายังไงคะ
ปลูกเอง
อุ้ยเก่งจังอะ
แต่ต้องพ่อพันธุ์มาให้
อ๋อ สั่งจากจันทบุรีเลยเหรอคะ
สั่งทางนี้ทาง ประจวบนี่ทางชุมพร
อ๋อ สั่งทางชุมพร
ค่ะ
อ๋อ เป็นหมอนทองชุมพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่จันทบุรี อ๋อ แล้วนี่ปลูกได้6 เดือนแล้ว ต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ต้องลูกชาย
อ๋อ ลูกชายจะทราบ
อยู่ข้างหน้านู่น
อ๋อ ว้าว สวยมากเลยเนี่ย เกษตรผสมผสานสุดยอด เพิ่งจะเริ่มทำเองเหรอคะ
ค่ะ
ได้6 เดือน อ๋อ ว้าว แล้วนี่เป็นระบบน้ำยังไงคะ เป็นระบบน้ำปั่นเหรอคะ
ปั่น
อ๋อ คือเปิดเป็นเวลาให้เขา
ใช่ค่ะ
โอ้ลงทุนเยอะอยู่เนาะ เพราะว่าต้องเดินท่อน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ววันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะคะให้น้ำ
ไม่ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
อ๋อให้เฉพาะช่วงเย็น
เพราะว่าให้เป็นล็อกๆไป ให้เดินตอนเช้า
อ๋อ ตอนเช้าอย่างเดียว อ๋อ ว้าว สวยมาก แล้วกล้วยนี่ก็ของคุณป้าด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ อีกเจ้าหนึ่ง
ค่ะ
ว้าว โอ้ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสวยจังเลย หนูก็เป็นชาวสวนไง หนูมาเที่ยว หนูก็เลยเห็นอดไม่ได้ หนูต้องถ่ายลงวิดีโอเนี่ย เพราะหนูไปลง YouTube คุณป้าเปิดดูได้ค่ะ บ้านสวนทรงรัก เดี๋ยวหนูก็เอาไปลง YouTube เนี่ย ขออนุญาตเอาไปลงนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนนะคะ คุณป้าบอกนิดนึง
เขื่อนปราณบุรี
เขื่อนปราณบุรี
ค่ะ
อ๋อ อยู่ติดเขื่อนเลยเนาะ
ติดเขื่อนเนี่ย
โอเค ง่ายดี ติดต่อง่าย ถ้าท่านใดสนใจ เนาะ แล้วมะละกอนี่เรามีตลาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ต้องลูกชายสงสัยยังไม่มีค่ะ
เอาเหรอ
เพราะว่า
อ๋อ
ให้ผลออกแล้วถึงจะไปติดต่อ
อ๋อ จริงๆ การปลูกเราต้องติดต่อก่อนถึงจะ
เขาไม่รู้เหมือนกันมีไอ้อย่างนี้อาจจะติดต่อแล้ว
เขาคงติดต่อแล้วแหละ เขาต้องหาตลาดก่อน
จ้ะ
ใช่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงทะเลปราณบุรีแล้วค่ะ เรามา enjoy ที่นี่ เห็นไหมคะ ฮัลโหล mon amour bonjour Explain in French.
เอาที่ทะเล
Explain from your language.
X l'eau est à 28, 29 degrés. Dans ma bouche.
ดัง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 
Anna. Anglais.
I don't hear, I hear not clear mon amour. Attention slide.
You know, fly.
No ขึ้นมา please please pay attention. นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาพักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันมีหลายหลายมุมหลายที่ที่ให้เราพักแล้วก็นั่งรับบรรยากาศชายทะเลเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะนี่ค่ะ ที่นั่งของเรา สุดยอดนี่ค่ะ
สุดยอด
เห็นไหมคะ คู่ชีพของเราก็มีสองตัวเนี่ยค่ะสองตัวเนี่ยค่ะ
เย้
ช่วยเหลือเราไปที่ไหนนั่งตรงนั้นได้หมด สุดยอดมากค่ะ together สองคนสามีภรรยาเนี่ยค่ะโอเคดีมาก เอานี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูสิคะ ทะเลค่ะ
Allez, voilà, ça
เย่ทะเลสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหม ว้าว สวยมากเลยเนาะ darling เนาะทะเล สวยไหม
สวยมาก
สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เราอ่ะย้อนย้อนย้อน ดูให้ทั่วเลย สุดลูกหูลูกตาค่ะ ทะเล <laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าว ทะเลนี่มันสุดยอดสวยจริงๆอู้ไม่น่าคนต่างประเทศเขาถึงชอบ มันบรรยากาศนี่สุดยอดมีความสุขมาก ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยเห็นไหมคะ darling เนาะ
ลงไป
ใช่ ดูดูดูท้องฟ้า
ดวงอาทิตย์
สวยมากค่ะ โอเคค่ะว้าว
โอเค ว้าว
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะอู้สุดยอดจริง ๆ โอเคค่ะ bye bye ทุกคน
บายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ bye bye ขอบคุณค่ะ